열두 시가 되면 닥쳐요. 조금만 서둘러줄래요.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวแลนด์มาร์คของบางขุนเทียนชายทะเลนะครับเอาจุดแรกก่อนเลยครับผม และอันนี้น่าเออเป็นสะพาน สะพานไม้เก่า เห็นบอกเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวนั่นแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นปูนละ ต้องระวังเลยนะแถวนี้ขับรถแบบ มารยาทไม่ค่อยดีเท่าไหร่
다시 한번
ครับตรงข้ามศาลานี่เลยครับจำไว้นะครับตรงข้ามศาลาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ ตามมานะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเล็กๆนะครับคุณจูงเข้ามาดีกว่าที่เสาร์อาทิตย์ครับมันจะชุลมุนมากผู้ที่มีคลิปนี้กดรอไว้เลยครับ
진심이면 everything's gonna be okay. 어떻게 벌써 왔나봐. 잠시만 기다려줄래요? 혼자 있을 때 훅 들어와. 정신없이 날 흔들어놔. 지금 이 딱 널 위한 showtime.
อึ๊บ
Making your
อ่า
땡 울리면 매일 찾아와 줄래?
อึ๊บ
찾아와 줄래?
อ่านี่ คือ เดี๋ยวเป็นจุดหนึ่งแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับ อึ๊บอึ๊บครับ เดี๋ยวเราไปป่าโกงกางตัวนู้นกัน
Baby take my hand.
โอเค ตรงข้ามโรงเรียน
쉽게 열리진 않을 거야. 내일도 모레도 다시 와줘. 준비하고 기다릴게. Baby 나나나나 knock my door. 나나나나나 들어도 돼. 듣고 싶은 걸 Knock on my door. Hey hey 이 시 간이 지 나 면
เดี๋ยว นะครับคือนี่ จะกลับไปก่อนเพราะว่ามาผิดเวลานี่มีน้ำนะครับ
굳어있 던 내 맘이 내 내 맘 이 아이스크림처럼 녹아버릴 테니까.
บอกก่อน น้ำมีเยอะมาก
Come knock on my door.
ทางเข้าของวัดก็หลังจากซ่อมแล้วเนี่ย ยังไม่เคยมาเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาน้ำพาดู จุดดูภาพ นะครับ เข้าเลยครับกดคลิก มาถึงนี่ รอไว้เลยครับ อ้าวตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าทางด้านในแล้วนะครับ ร้านขายของชำอยู่นะครับไม่ต้องตุนน้ำเข้ามาครับมาทานในนี้ได้เลยบรรยากาศโอเคเลยครับ เอ่อเดี๋ยวลองเข้าไป อ่า เดิมแต่ก่อนที่เป็นสะพานไม้แดไอ้สะพานไม้ใช่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่แลนด์มาร์คครับ อ่า ครับ ป่าชายเลนกรุงเทพเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไปไหว้ก่อนครับ ลืมบอกครับที่ตกไปเนี่ยคือหลบขี้ลิงก็ใส่เทรน นะครับปรากฏว่าเหยียบขี้ลื่น ร่วงครับ ร่วงแล้วผมกระโดดกระโดดข้ามไป ข้ามไปตรงข้างๆสะพานที่มี เหมือนกับว่า ที่ซูชิให้อยู่อะ แล้วมือขวามือเดียวจับไว้ขาห้อยเกี่ยวจักรยานข้างเดียว แล้วก็ยกตัวดึงจักรยานขึ้นมา ไม่เป็นไรครับอาย อ่ะมาเรื่อยๆครับ เส้นทางดีมากมากๆบอกเลยขอถ่ายรูปหน่อยครับ อ่า โอ้ทางสบายครับปั่นได้เลยอย่าใช้ความเร็วครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ เอ่อคนค่อนข้างเยอะคุณป้าร้านขายของชำบอกว่าวันเยอะแต่ไม่ถึงกับเยอะมากที่แออัดนะครับ ถนนดีครับคอนกรีตนะครับไม่ลื่น ถนนไม่ลื่นเลย คอนกรีตครับ คอนกรีตสาก นะครับไม่ขัดเงา นะครับ เยอะมาก โอ้รักบางบอนครับ ดีใจมากที่ได้อยู่ บางบอนเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วจะแม่งทางหาย อ้าวถึงแล้ว โอ้ย ไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้วของเก่าเยอะมาก อ่ามาถึงแล้ว มาคนเดียวครับมาคนเดียว ตื่นเข้าเสาร์อาทิตย์คุณมง ความวุ่นวายครับ โอ้ย ไม่อยากกลับเลย ลมตึงจริงๆนะลมตึงมาก แปลกด้วยลมที่นี่ตึงแบบไม่รู้ตัวหรือว่าน้ำมันลงมาไม่แน่ใจ ปลายทางที่บางขุนเทียนวัดศีรษะ จำนวนคนไม่เกินสองร้อยยี่สิบมันน่ามาตั้งนานแล้ว ครับผม ครับบรรยากาศดีมาก อ่าครับผม เดี๋ยวผมว่าจะชวนไปดูสะพานแดงอีกรอบฮะนู่นลิฟต์นู่นน่ะสะพานแดงยังมีสะพานแดงอยู่แต่สะพานแดงตอนนี้เนี่ยเสื่อมโทรมอยู่ครับผม เอ่อค่อนข้างผุ นะครับ โอเคเดี๋ยวตามนี้ก่อนครับ อ้าวตอนนี้อันตรายครับ รอเลยครับ ครับแต่ผมบอกครับ เคย ลูก อ่า ดีกว่า ครับมีร่องด้วยเห็นไหม นี่ทาบเลย ปึ๊บเนี่ยพอดี ร่องจักรยานเป๊ะ อย่าห้าวอย่าเป้ง นะครับ นี่ระวังหน่อยครับ อ่าฮะ เห็นไหม บรรยากาศชิวหน่อย ไอ้โค้งนี่ผมเห็นหลุดมาหลายคนแล้ว แม่งเทลงหน้านะครับอย่าทิ้งอย่าทิ้งเด็ดขาด อันนี้ไม่เท่าไหร่ ก็บอกเลยนะครับที่แถวหมู่บ้านเขา เคารพกันนะครับ ข้างหน้าอย่าห้าวอย่าเป้งครับผมจูง เชื่อผมเถอะ นะครับ รอเลยครับ อึ๊บถึงแล้ว รถบางคันกับบางคันจะขับเร็วนะครับ คือเอาอาหารทะเลไปส่งอ่ะผมแก้ตัวให้หน่อย นะครับอาจจะเป็นความสดอะไรก็ว่าไป แต่คนขับดีๆมีเยอะที่นี่ ใครไม่ไหวก็โบกรถขึ้นได้นะครับถ้าเป็นรถกระบะ ครับ รู้สึกว่าฝนจะมาหาผมละ